รายการธรรมะคือคำตอบเผยแผ่ธรรมะออนไลน์ โดยพระกิติคุณสิริคุโณ เพื่อเผยแผ่ธรรมะออนไลน์ให้กับญาติโยมสาธุชน ที่ได้เข้ามารับชมได้เข้ามาติดตามผ่านช่องทาง YouTube ชื่อว่าธรรมะคือคำตอบ วันนี้ตรงกับวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 วันนี้เราก็จะได้มาพูดประเด็นในหัวข้อธรรมเรื่อง จะรู้ได้ว่าอะไรสำคัญหรือไม่สำคัญ ก็ต่อเมื่อเราไม่มีสิ่งนั้นแล้ว ญาติโยมหลายคนคงจะสัมผัสชีวิต คงจะรู้ซึ้งในชีวิตเราว่า สิ่งใดสำคัญกับชีวิตของเรา สิ่งใดไม่สำคัญกับชีวิตของเรา แต่ก็มีบางคนที่ยังประมาท ยังไม่รู้ว่าอะไรสำคัญกับชีวิตของเรา อะไรไม่สำคัญกับชีวิตของเรา แล้วที่ชีวิตของเรา มันสะดุด มันดำเนินไปแบบไม่ดี มันมีแต่ความเสื่อมความเดือดร้อน ส่วนหนึ่งปัจจัยที่เป็นปัจจัยหลักๆเลยก็คือ เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันเป็นโทษมันเป็นภัย เราให้ความสำคัญในสิ่งที่มันผิดๆ เราลองพิจารณาสำรวจตัวเองดูก็ได้ ที่ชีวิตของเรามันมีแต่ความเดือดร้อนเราให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง เราให้ความสำคัญกับความขี้เกียจ ความเกียจค้าน เราให้ความสำคัญกับอบายมุข ให้ความสำคัญกับการเล่นพนัน เป็นการพนันเห็นไหม ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันไร้สาระ สิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ เราให้ความสำคัญกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง จนทำให้ชีวิตเราเสื่อมเสีย แต่สิ่งที่เราควรให้ความสำคัญ เรากลับไม่ให้ความสำคัญ อย่างเช่น สุขภาพของเรา เราควรจะดูแลรักษาสุขภาพให้ดี แต่ถ้าเกิดเราไม่เห็นความสำคัญของสุขภาพ เรายังประมาทอยู่ เราก็จะทำลายสุขภาพตัวเอง ด้วยการเสพยาเสพติด ด้วยการไปเที่ยวในที่ที่ไปเที่ยวที่อโคจร ด้วยการไปหาเรื่องตีกันฟันแทง การเป็นนักเลง การเป็นอันธพาล ด้วยการกินอาหารที่ไม่รู้จักประมาณ ไม่มีโภชเนมัตตัญญุตา ก็ทำให้สุขภาพของตนเองนั้นย่ำแย่ เจ็บป่วยเป็นโรคภัยโรคร้ายต่างๆ แล้วถึงตอนนั้นก็จะได้เห็นว่าการมีสุขภาพที่ดี การมีสุขภาพที่แข็งแรง การที่สามารถเดินเหินได้คล่องตัว ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร นั่น เราถึงจะเห็นความสำคัญว่าการมีสุขภาพที่ดีนั้น สำคัญแค่ไหน เหมือนคนเป็นลูก จะเห็นว่าพ่อแม่มีความสำคัญแค่ไหน ก็ต่อเมื่อตนไม่มีพ่อแม่แล้ว บางคนโชคดี เห็นความสำคัญของพ่อแม่ตอนพ่อแม่มีชีวิต ก็ปฏิบัติบำรุงพ่อแม่ บิดามารดาอย่างดี อย่างดี เมื่อพ่อแม่จากไปแล้วก็ ไม่เกิดความตะขิดตะขวงใจ ไม่เกิดความเสียใจในภายหลัง ไม่เกิดตาบาปความรู้สึกผิดในภายหลัง แต่บางคนก็ไม่เห็นความสำคัญของพ่อแม่ ตอนพ่อแม่มีชีวิตอยู่ไม่เห็นความสำคัญ แต่ตอนพ่อแม่ตายไปแล้ว ก็ ไปเคาะฝาโลง พ่อมากินข้าวนะ แม่มากินข้าวนะ อันนี้ก็ยกเป็นตัวอย่างให้ฟังว่า ชีวิตของเราอะ เราอย่าประมาท อย่าประมาท ถ้าเราประมาทแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับ เราได้ตายไปแล้ว ถ้าเราประมาท มันก็จะมีแต่สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์วิ่งเข้ามาหาชีวิตของเรา อาตมาชอบคำสอนของหลวงพ่อพุทธทาส ท่านได้สอนไว้ว่า ธรรมะเนี่ยมันก็คือการกระทำที่ถูกต้องแห่งความเป็นมนุษย์ ทุกกระบวนการทุกวิวัฒนาการ ก็คือว่า ในช่วงชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่วัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยชรา มันก็จะต้องมีหน้าที่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสม ในช่วงแต่ละวัยในการดำเนินชีวิต เพื่ออะไรอ่ะ ก็เพื่อให้ชีวิตของเรานั้นพบแต่ความสุขไง คือเราเดินเส้นทางตรงไปสู่ ความสุข ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่มีใครจะไปเดินทางเสื่อมหรอก ไม่มีใครรู้ว่าเดินไปทางเนี้ย จะต้องตกเหวตาย แล้วเดินไปใครจะไปเดิน มีแต่คน ปัญญาทรามเท่านั้นที่ไปเดิน พระพุทธเจ้าตรัสสอนชัดเจนนะ พระองค์ตรัสสอนว่าผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นก็คือเห็นธรรม คนเราถ้าไม่ประสบพบเจอกับความทุกข์ ไม่ประสบพบเจอกับปัญหาชีวิต ส่วนใหญ่ก็จะไม่เข้าวัด ไม่ฟังธรรม ไม่เข้ามาแสวงหาการทำบุญการปฏิบัติธรรม ก็จะลุ่มหลงกับการใช้ชีวิต ใช้เงินทอง รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสต่างๆ ก็ต่อเมื่อตนเองมีความทุกข์แล้วถึงจะเห็นความสำคัญของธรรมะ ตอนมีไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความสำคัญ แต่พอไม่มีแล้วเนี่ย ถึงจะไม่เห็นความสำคัญ ตอนนั้นมันก็ สายไปแล้ว เรา อาจจะเคยได้อ่านเกี่ยวกับ ชาดกหรือในพระไตรปิฎกที่เป็นชาดกที่เขาให้ข้อคิดสอนใจต่างๆ อย่างสัตว์นรกเนี่ย พออยู่ในนรก เกิดความสำนึกได้ ว่าตอนเป็นมนุษย์เนี่ยไม่เคยทำบุญให้ทานเลย มีทรัพย์ก็ไม่เคยเจือจางแบ่งปัน ก็คิดเสียดายโอกาสที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็ทำความตั้งใจไว้ว่าถ้าเราได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะบริจาคทานเราจะสร้างกุศลความดีอันยิ่งใหญ่ กว่าจะ มาเห็นความสำคัญของการเป็นมนุษย์ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ ต่อเมื่อตนนั้นได้ไปอยู่ในนรกแล้ว กว่าจะเห็นความสำคัญของการเป็นอิสระ ก็ต่อเมื่อตนเองได้ไปอยู่ในคุกแล้ว ถามคนที่อยู่ในคุกก็ได้คนที่เขาพ้นโทษออกมาแล้ว ว่า เขาเห็น ความแตกต่างอะไร เขาเห็นความแตกต่างอะไรระหว่างตอนที่มีชีวิตอิสระ กับตอนที่เข้าไปในคุกแล้ว มันคนละเรื่องกันเลยพวกนี้เขาจะรู้ดีที่สุดเพราะเขาผ่าน ชีวิตจริงมาแล้ว ฉะนั้นเราจง เลือกเส้นทางที่มันถูกต้อง เลือกการกระทำที่มันถูกต้อง เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรมันเป็นประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์อะไรมันเป็นโทษไม่เป็นโทษ เราก็เลือกเฟ้นทำแต่สิ่งที่มัน เป็นประโยชน์ นะในภาษาฝรั่งเศสจำไม่ผิดนะ เขาจะมีศัพท์ที่ว่าเลือกเฟ้นแต่จำภาษาอังกฤษไม่ได้ ชีวิตของเรามันต้องรู้จักเลือกเฟ้น เรารู้แล้วว่าอะไรมันเป็นทางที่ไม่ดี แต่บางทีอ่ะ มันก็จะมีคำพูดว่ารู้หมดแต่มันอดไม่ได้ ถ้ายังอดไม่ได้ มันก็ต้องค่อยๆฝึกไป ค่อยๆฝึกจากทำมากก็ค่อยๆทำน้อยลงจาก ดื่มเหล้ามากก็ค่อยๆลดค่อยๆผ่อน ดื่มน้อยลงจนในที่สุดก็เลิกได้ จากสูบบุหรี่มากก็ค่อยๆผ่อนลงผ่อนลง ค่อยๆลดลง คือสิ่งใดที่มันทำให้เกิดความเสื่อม ความเดือดร้อนทั้งทางร่างกายกับจิตใจ เราก็ค่อยๆลดละเลิก สิ่งใดที่มันเป็น บาปเป็นอกุศลสิ่งที่ไม่ดีก็ค่อยๆลดละเลิก แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก แล้วก็ทำเหตุแห่งความดีความเจริญรุ่งเรือง ให้มันเจริญขึ้น สิ่งใดที่ทำแล้วมันเจริญรุ่งเรืองสิ่งใดที่ มันเป็นความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดแล้วเราก็รักษาไว้ รักษาไว้ด้วยการเจริญเหตุที่ดีอย่างต่อเนื่องเราก็ อย่าประมาทในชีวิตอย่าคิดว่าชีวิตของเรามันยืนยาว ชีวิตเนี่ย ที่เขาบอกว่าที่พระพุทธเจ้าสอน ความตาย มาถึงเราได้ทุกวินาที ความตายเนี่ยมาไม่ได้นัดหมายกับเรานะ พญามัจจุราช ไม่ได้มานัดหมายกับเราว่าวันนี้เราจะให้คุณตาย บางคนนั่งอยู่ดีๆก็ตายก็มี อยู่ๆก็หมดลมหายใจไปเลยก็มี นอนแล้วไม่ตื่นอีกเลยก็มี บางคนออกกำลังกายทุกวันดูสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ๆก็น็อกตายไปก็มีเห็นไหม ความตายมันไม่ได้จำกัดว่าคุณจะต้องอายุเท่าไหร่นะ บางคนเพิ่งคลอดออกมาตายแล้วก็มี บางคนวัยหนุ่มตายก่อนก็มี บางคนดูเหมือนจะตายแล้วสุขภาพอ่อนๆแอดแต่อยู่ได้เป็นร้อยปีก็มี เห็นไหมความแตกต่างมันไม่มีอะไรแน่นอน ฉะนั้นเมื่อชีวิตของเรา เราตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนเนี่ย มันจึงไปคิดเองเออเองไม่ได้ว่า ชีวิตมันจะ ยืนยาวนาน อย่าลืมว่า วันเวลามันผ่านไปไว อายุเราก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวมีกำลังวังชา ยังไม่คิดทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นสาระ สิ่งที่เป็นแก่นสารกับชีวิต ไม่หามรรคหาผลให้กับตนเองตอนที่มีกำลังวังชา ขณะตอนมีกำลังวังชายังทำยากเลย แล้วนับประสาอะไร จะไปทำตอนอายุมากๆ ตอนชราภาพแล้ว ตอนที่โดนโรคภัยรุมแล้วโดนทุกขเวทนาความปวดความเมื่อย มันครอบงำอยู่ อย่าให้มาถึงจุดที่เราจะต้องมาเสียดาย เสียดายว่ารู้อย่างนี้น่าจะทำตั้งนานแล้ว นะรู้อย่างนี้ จะไม่ทำอย่างนั้น ถ้าย้อนอดีตกลับไปได้ จะไม่ทำอย่างนั้น ถ้าย้อนอดีตไปได้ ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด